Ven.
นั่งลงลูกนั่งลง
Ah, sí. Muy bien.
นั่งลงอ่ะยิ้มยิ้มหน่อย
Ponte detrás de mí, para que, para que, para que mire hacia el frente.
Mira.
Ahí. No te pongas tú ahí detrás, por
Ven.
Ah, perdón, sí, sí, claro, claro, no me acuerdo.
favor.
เบงลูซี่เบง mira mira
Mira, Lucy, Lucy, Lucy.
ลูซี่
Mira, mira.
Lucía.
Espera, espera un segundinho, mira, mira.
Mira mira
A ver, ven, ven, ven.
กูยิ้มลูซี่ยิ้มหน่อยแล้วลูกลู ซี่
Mira, Lucy, mira, mira mamá.
ยิ้มหน่อยแล้วยิ้มยิ้มยิ้มลูก
Vamos a jugar.
Lucía. ¡Achus!
Oh.
ยิ้มหน่อย
¡Achus!
¡Uy!
El pasaporte es lo mismo que la visa. No, es distinto, ¿no?
No.
Pasaporte.
Pero bueno, si no lo encuentras, no, no, no importa.
Pasaporte de Tailandia.
Que no, no creo que, que pongan eh, la lógica, no, no, no
จ้า จี
¿Dónde, dónde lo tenéis que hacer?
creo. En Madrid.
Azul ลูก azul
Me daría rabia que si se lo
No, pero bueno, si las fotos, por lo que sea, no sirvieran para el pasaporte.
ทำพาสปอร์ตให้ลูซี่เสร็จแล้วนะคะ นี่ได้มาแล้ว นี่เป็นพาสปอร์ตของสเปนนะคะ เนี่ยด้านหลังนะคะ ที่ทำนะ ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีได้ คนเยอะ เนี่ยค่ะกำลังจะเดินไปที่รถนะ เดี๋ยวไปหาอะไรกินค่ะ เพราะว่ายังไม่ได้กินข้าวเช้ากันเลยกับลูซี่นี่
Vamos. Bueno, vamos.
เรียบร้อย
Muy bien.
อันนี้ก็เหลือแค่พาสปอร์ตไทยนะคะ ก็จะโอเคแล้ว
Muy bien. Venga, comer bien, ¿eh? Gracias. Muy bien. Muy bien. Pero cómo corre, cómo corre esta niña. A. A. E. A. Candela. Ven, vamos.
<laughs> เอ็มเม
Va, sí, mira.
มานั่งกันที่ร้านบาร์แล้วนะคะ รถก็ได้น้ำส้มค่ะกับครัวซางอะนะ ตอนนี้คือเข้ามาที่บาร์นะคะ เป็นบางที่นะ เพราะว่าที่นี่มันใหญ่อะเนาะเขาก็จะให้โชว์เอ่อไอ้กระดาษนะคะ certificate เวลาเราไปฉีดวัคซีนมาว่าครบหรือยังอะไรเงี้ยนะ เออถือว่าโอเคค่ะ เพราะเราไม่มีปัญหาเราก็โชว์กันอยู่แล้วเนาะเพราะว่ามันจะมีเขาจะให้ดาวน์โหลดแอปอยู่แล้วเนาะดาวน์โหลดแล้วก็เอ่อเอามาโชว์อะไรกันเงี้ยก็ไม่มีปัญหา รถมันก็ไม่เซอร์โอเค เหลือแต่ลูซี่ค่ะ
No, lo quitaron, desde tanta pandemia, tantas restricciones, no. Y están como Movistar ellos, ¿eh?
ดู ดูดูดูคนสวย
Me da rabia que estéis.
ลูซี่ เงยหน้าหน่อยลูกลูซี่
Cochi.
Sí, no, no, sí, yo lo entiendo.
Allí en, en la Almería. Entonces eso, con los más pequeños, con los grandes va bien porque ya está, pero con los más pequeños, eh, todo lo que quiere es muy grandote para muy grandote de aspecto, pero de, de calidad es un cachorro. Pero claro, si el perrillo es pequeño, lo ven así tan grande y es muy difícil.
มิสเตอร์บอกว่าไม่ต้องทำกับข้าวแล้วกัน มากินข้าวที่เดิมเลย ที่เดิมเหมือนเดิมนะคะ ใต้ซุ้มองุ่นค่ะ ร้านบาร์ของเพื่อนนะคะ ที่ติดกับทะเลนะ ลูซี่หลับอยู่นะตอนนี้ หลับอยู่ในรถ ก็จะได้กินข้าวกันนะคะ แล้วมิสเตอร์ก็จะได้ไปทำงานค่ะ องุ่นเริ่มสุกแล้วนะ เดี๋ยวเราก็จะได้เด็ดองุ่นกิน กินเสร็จเราก็กินองุ่นตามไปด้วยนี่รถเห็นแล้ว นี่นี่นี่เห็นไหม นี่ กินข้าวเสร็จเราก็จะมากินองุ่นต่อ
Cojonudo. Chao, chao. Ponte a comer.
Non estaré yo aquí despistado.
Las menos diez, creo que son. Menos diez. O'clock.
ง่าย
Ah, bueno, aún estoy, aún estoy de
<laughs>
Las catro non chega.
มา
Sí, hostia, estás tempo aínda.
กินกัน ค่ะ
Sí, pero teño que darlle comida as pastillas ao vello.
นี
Ai, carallo.
่
Por eso pensei, ahora como te vin comendo, dixen, a ver que pasa, estou despistado.
No, yo como temprano que voy para, para currar, tengo que estar a las dos en Fene.
Ah,
Entonces ya me es mucha hora tamén.
ya.
Vale.
Sí, si empiezas, si empiezas a esa hora, sí.
Ah. Vale. Tú estabas tú, Veña Rosa, xa está, eh?
มาเจอกันเฉยเลย นี่รถได้องุ่น องุ่น องุ่น เดี๋ยวเรามานั่งกินองุ่นกัน
Ah, amigo.
มาอยู่บ้านแล้วนะคะ ลูซี่กำลังหลับอยู่นะ ก็ไปทำพาสปอร์ตของสเปนนะคะ เสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว แต่ว่ามันมีอายุอยู่แค่สองปีนะคะ เพราะว่าเป็นเด็กเล็กนะ จริงๆพาสปอร์ตสเปนเนี่ยใช้เวลาสิบปีนะคะ สิบปีจะหมดอายุ ไม่เหมือนบ้านเราเนาะ บ้านเราห้าปี ตอนนี้ก็เหลือแค่พาสปอร์ตไทยนะคะ ของลูซี่นะ ก็ ยังไม่ได้ไปโทรนัดกับทางสถานทูตนะคะว่าจะเข้าไปวันไหนอะไรยังไงเพราะว่าจริงๆโทรโทรนัดแล้วแต่ว่ามันมันไปวันที่เขาแจ้งมาไม่ได้อะค่ะ ก็เลยต้อง นัดเขาอีกรอบนึง เพราะว่ารถจะต้องไปมาดริดเนี่ยเดินทางไปขับรถไปประมาณหกชั่วโมงได้นะเข้าเข้าไปในตัวเมืองมาดริดนะคะอยากได้วันหยุดอะเนาะคือบอกมิสเตอร์ว่าเอออยากเหนื่อยอะมันมันเหนื่อยอะเนาะมันมันอยากได้วันหยุดอะไรเงี้ยอยากเที่ยว <laughs> ก็ไปทำพาสปอร์ตให้ลูซี่ด้วยเลยอะไรเงี้ยก็ตั้งใจจะไปทำพาสปอร์ตให้ลูซี่เขา เป็นพาสปอร์ตที่ไทยนะคะแล้วก็ไปเอาใบแจ้งเกิดตัวจริงด้วยเพราะว่าแจ้งไว้ตั้งนานแล้วแต่ก็ยังไม่ได้เข้าไปเอาสักทีนะแต่มาอยู่สเปนเนี่ยสิบปีได้นะไม่เคยเดินทางไปสถานทูตเลยสถานทูตไทยในมาดริดนะ <laughs> เนี่ยครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกที่จะเดินทางไปนะไปได้หลายอย่างนะไปมาดริดคือไปดูรถด้วยไปทำพาสปอร์ตให้ลูซี่ก็มิสเตอร์ก็กะว่าจะทำวีซ่าด้วยเพราะว่า จริงๆตั้งใจจะกลับเมืองไทยกันใช่ไหมก็เลยเออเดี๋ยวดูก่อนว่ามันอะไรยังไงเนี่ยเพราะว่าวีซ่ามันจะอยู่ได้แค่สามเดือนนะนะ มีอายุอะค่ะพอดีพ่อแม่มิสเตอร์ก็มา <laughs> มาเจอกันท่านก็เลยเออกินข้าวเลยดีกว่าอะไรเงี้ยสั่งอาหารกินต่อเลย <laughs> รถก็เลยอยู่กับอยู่กับท่านต่อนะคะอยู่กันจนถึงเกือบบ่ายสามโมงนะเพราะว่าท่านอยากพาลูซี่ไปเล่นน้ำ แต่รถไม่ได้ไปนะเพราะว่ามันร้อนมากมันร้อนแบบร้อนมากเลยอะก็เลยเออไม่ได้ไปลูซี่เขาก็สนุกสนานเห็นย่าบอกโอ้ยกรี๊ดกราดสนุกสนานวันศุกร์นะท่านมี ท่านสองคนมีทานอาหารกับเพื่อนกันที่บาร์นั่นอีกค่ะรถก็กะว่าเออเดี๋ยวเราจะไปกินด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> จริงมันก็ไม่ได้เป็นอาหารแบบเลิศหรูอลังการเลยนะอาหารแบบธรรมดานะ เป็นปลาหมึกเพราะว่า แถวบ้านรถนะคือเขากินอาหารทะเลกันอยู่แล้วนะมันก็กินจนอย่างเงี้ยค่ะ